วันศุกร์ที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เราได้ ไตร่ตรองจากพระวจนะของพระเจ้า จากหนังสือกิจการอัครสาวกต่อไปนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นบทหนึ่งที่มีความสำคัญ เรียกว่าไฮไลท์ก็ว่าได้ ในกิจการอัครสาวกมีทั้งหมด ยี่สิบแปด บท แต่ว่าบท บทที่เก้านี้เป็นบทที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือการกลับใจของพอล ซึ่งชื่อเดิมคือโซล แห่งทาซัส โทซาซัสนี่ถึงถือว่าเป็นบุคคลที่มีความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง แต่ว่าอาจจะหลงผิดไป ก็ได้ เพราะว่าภาษาง่ายๆก็คือ ด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการ แต่ว่าหัวใจสำคัญลักษณะส่วนบุคคลก็คือ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง เพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นชาวฮีบรูขนาดแท้ เป็นชาวยิวที่เคร่งครัดมาจากเผ่าเบนจามิน แล้วก็ได้เล่าเรียนอย่างดีที่สถาบันกามาเรียล ซึ่งเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงมาก และเป็นรับบาย ถือกฎของศาสนายูดาอิซึม อย่างเคร่งครัด ด้วยความจริงแล้วผล ที่พอลหรือเปาโลหรือโซเนี่ยชื่อเดิมโซเนี่ยต้องกลับใจ ก็เพราะว่าเขาได้เห็นการเป็นพยานของสตีเฟน เมื่อตอนที่สตีเฟนหรือสเตฟานโน ถูกหินทุ่มตายนั้น ด้วยความจริงแล้วพอลยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นคนที่ยุยงส่งเสริมให้ฆ่าสตีเฟน นั่นเราอ่านไปแล้วนะครับ ในบทที่เจ็ดกับแปด และพระอาณาจักรอยู่ในยุคที่ถูกเบียดเบียน ตอนนี้สิโซแห่งทาซัสเกิดความฮึกเหิม เขา ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าเขา ได้เรียกว่ามี พันธะผูกพันกับศาสนายิว เขาก็อยากจะให้ศาสนายิวยูดาอิซึม บรรลุถึงเป้าหมายให้ได้ โดยการที่ใครเป็นศัตรูก็ตามเนี่ย เขาก็จะต้องขจัดให้ เพราะว่าต้องให้สิ่งที่เขาเชื่อนั้น เป็นจริงให้ได้ และนี่แหละครับก็คือชีวิต อัน เรียกว่าอันซื่อสัตย์ ชีวิตอัน เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดีที่เขามีคุณสมบัติตัวเอง แต่ว่าหลงผิดไปนะครับ ในพระคัมภีร์นั้น จึงเห็นว่าวันนี้ที่เราอ่าน เป็นการที่โซเนี่ยเขาขอบัญชานะ เขาจะทำอะไรเขาต้องทำอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จึงขออาสา แล้วก็ขอรับบัญชาจากสภาสูง สภาซันเฮดริน สภาของยิว ที่มีสมาชิก เจ็ดสิบเอ็ด คน ขอว่าเขาจะไปขจัด ผู้ที่เป็นศัตรูต่อศาสนา แล้วในช่วงนั้นก็คือ ผู้ที่เป็นศัตรูร้ายแรงก็คือ ชาวคริสต์นั่นเอง เพราะว่าพอลไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูคริสต์กลับคืนชีพ เขาไม่เชื่อ ฉะนั้นเขาจึงเห็นว่าใครก็ตามที่เทศสอนหรือติดตามเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงกลับฟื้นคืนพระชนชีพ เขาจะต้องขจัด จึงขอบัญชาว่า จะอาสาไปเองที่จะไปฆ่า บรรดาคริสตชนทุกคนใครก็ตามที่มีความเชื่อตรงนี้ เขาจะจัดการให้หมด แล้วก็คนที่มีชีวิตอยู่ก็จะใส่โซ่ตรวน แล้วก็ ดึงลากมาที่เยรูซาเล็มให้ได้ แล้วก็ได้รับบัญชานะครับ เขาได้รับอนุมัติการอนุมัติจากสภาซันเฮดรินให้ไปเบียดเบียนคริสตชน ซึ่งพวกเราก็คุ้นเคยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเล่าของพอล แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พ่อรู้สึกแปลกใจมากนะครับ เราเห็นรูปภาพเนี่ยเป็นร้อยร้อยเป็นพันเป็นหมื่นรูป เมื่อศิลปินวาดภาพของ พอลเนี่ย ที่ขณะไปดามัสกัสมักจะวาดภาพที่ตกจากหลังม้า แต่ถ้าเราไปอ่านพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ก็คือ เอ่อเราจะเห็นว่าทั้งบทที่เก้า กิจการคสาวกบทที่เก้ากิจการคสาวกบทที่ยี่สิบสอง กิจการอัครสาวกบทที่ยี่สิบหก ก็กล่าวถึงการเบียดเบียนศาสนาที่กระทำโดยโซแห่งทาซัสเนี่ย ไม่ได้พูดถึงขี่ม้า สักนิดเลย ไม่ไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับที่ตกม้าเลย แต่ว่าพูดเกี่ยวกับว่ากำลังเดินทาง เราก็ไม่รู้ว่าเดินทางด้วยอะไรนะครับจึงจึง นักพระคัมภีร์นักศิลปินจึงวาดภาพว่าสมัยนั้นไม่มีรถ น่าจะก็จะต้องทางเดียวแหละที่เดินทางด้วยม้า ก็เลยวาดภาพจากม้า จริงๆอาจจะเป็นเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอูฐอาจจะเป็น อะไรเราเราไม่ทราบ แต่ว่า เขามักจะวาดภาพนี้นะครับ แต่นี่เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับ ของพ่อว่า ก็แปลก ทีนี้อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่น่าสังเกตมากพอลหรือว่าโซลสมัยนั้นยังไม่ได้กลับใจเนี่ย เขาบอกว่า เขาจะไปทำลายล้างบุคคลที่อยู่ในหนทางเขาเรียก the way คนที่หนทาง เพราะว่าอะไร เพราะคำนี้เป็นคำที่น่าสังเกตนะครับ ในพระคัมภีร์ มีเขียนคำว่า the way หรือว่าหนทาง นั่นก็คือหนทางที่ติดตามพระคริสต์นั่นเอง คำนี้เป็นคำที่น่าสนใจก็ให้เป็นข้อสังเกตเพียงเล็กน้อยก็แล้วกัน เพราะว่าในดั้งเดิมเนี่ย อันคำว่าศาสนาเนี่ยมันมันไม่มีหรอก คือคำว่า religion เนี่ยมัน ที่ที่เราแปลว่าศาสนาเนี่ยมันมันเป็นคำที่ประดิษฐ์ขึ้นทางครั้งหลัง ครั้งหลังแล้วเราก็ต้องให้คำจำกัดความที่ต่างกัน อย่างเช่นว่าเอ่อ ทางชาวยุโรปเนี่ยชาวฝรั่งเศสนักปรัชญาเขาก็ให้คำจำกัดความว่า religion หรือว่าศาสนานี่ก็คือเหมือนกับผู้ที่ต้องมีความเชื่อในพระเจ้า ทีนี้เรามาคิดถึงแล้วถ้าคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าล่ะเขาจะเรียกศาสนาได้ไหม อันนี้เป็นต้นนะครับ หรือคำคำนี้มาจากภาษาละตินว่า รี ก็เลกาเลย ก็คือการผูกติดก็เสมือนเทียบอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราปลูกต้นไม้เล็กๆสักต้นหนึ่งเนี่ย มันอาจจะโดนลมโดนฝนแล้วมันก็ล้มไปง่ายๆเพราะยังอ่อนอยู่ ยังอยู่ในเรียกว่าเป็นต้นที่ยังไม่แข็งแรง เขาจึงต้องมีไม้ที่ผูกติดแล้วก็มีห่วงที่พยุงขึ้นมาจนกว่าจะโตอันนี้จึงเป็นคำนี้แหละครับที่เหมือนกับศาสนานั้นเป็นสิ่งที่ร่วมผูกมัดที่พยุพยุงชีวิตให้เติบโต ถ้าเราไปที่แอฟริกานะครับ เราจะเห็นว่าคำว่าศาสนานั้นไม่ปรากฏนะ ไอ้คำว่า religion หรือศาสนาเนี่ย ไม่ไม่มีเลยนะครับโดยเฉพาะภาษาสวาฮิลีเนี่ย เขาไม่มีการพูดถึงแต่ถ้าว่าเขาจะมีคำหนึ่งที่น่าสนใจ นั่นก็คือ หนทางแห่งชีวิตเออคำนี้น่าสนใจนะครับ หนทางแห่งชีวิตก็คือศาสนาวันนี้จึงให้ข้อสังเกตว่าในหนังสือกิจการข้าสาวกได้เขียนไว้คำนี้นะครับว่าหนทางแห่งชีวิตฉะนั้นพอจึงบอกว่าจะไปขจัดผู้ที่ติดตามหนทางแห่งชีวิตของพระเยซูคริสต์พูดเต็มๆก็คือแบบนี้ฉะนั้นเขาจึงเดินทางนะครับแต่ว่าในพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าด้วยม้านะแต่ว่าอาจจะเดินทางด้วยอะไรไม่ทราบแต่ล้มลง เพราะว่าระยะทางจากเยรูซาเล็มไปถึงดามัสกัสที่ประเทศซีเรีย ก็ระยะทางประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ฉะนั้นเขาเดินทางอย่างไรล่ะก็น่าจะสมัยนั้นก็จินตนาการน่าจะจากม้านี่แหละก็เป็นไปได้ แล้วก็เดินทางกลางวัน จึง ถูกแสงที่ สว่างหลายพันเท่ามากกว่าดวงอาทิตย์มากระทบตาทำให้ต้องล้มลง ในพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าล้มลงไป และเวลาที่ไปที่นั่นไม่ว่าจะเจอหมู่บ้านอะไรนะครับเขาจะฆ่าคริสตชนช่วงนั้นก็นับแล้วเนี่ย เขาฆ่าถึงประมาณสัก หมื่นคนนะเป็นหมื่นคนนะหลายพันคนคือเหยียบหมื่นคน ก็เราอาจจะเวลาไปที่ วัดเอ่อไปที่มหาวิหารนบุญเปโตรเนี่ยที่วาติกันเราจะเห็นรูปปั้นใหญ่สองรูปทีเดียวก็คือเซนต์ปีเตอร์ที่ถือกุญแจแล้วก็เซนต์พอลเนี่ยถือดาบ อยู่ในมือ ถ้าว่าการตีความนี่ก็ต่างกันนะครับ เพราะว่าการตีความนั้นพ่อเคยเดินผ่านไปผ่านมาก็มี มัคคุเทศก์เนี่ยชาวไทยเนี่ยแหละ ก็ไป ไปไปบรรยายบังเอิญได้ยินโดยบังเอิญนะครับมัคคุเทศก์เขาบอกว่าเนี่ย เปาโลหรือพอลเนี่ยเป็นคนโหดร้ายมาก ที่ศาสนาคริสต์มีคนจำนวนมากเพราะว่าเปาโลนั้นเขาถ้าใครไม่ถือคริสต์นี่เขาใช้ดาบฆ่าทิ้งตายกันให้หมดฉะนั้นจึงใช้ความรุนแรงอันนี้เรียกว่าพูดผิดนะครับ ก็เลยอยากจะแก้ไข ว่าการที่พอลนั้นหรือเปาโลนั้นถือดาบอยู่ในมือ ก็เพราะว่าดาบมีความหมายทางศาสนาก็คือ กล้าเผชิญความจริงอันนี้เราต้องใส่ใจนะครับดาบก็คือการกล้าเผชิญความจริง เราเห็นไหมครับเห็นไหมครับพี่น้องชาวซิกเนี่ยที่เขาต้องมีกริด เล็กๆติดตัวกริดของเขาเนี่ยก็หมายถึงว่า ชาวซิกเขาเองต้องกล้าเผชิญความจริงก็ฉันใดฉันนั้นความหมายการถือดาบนั้น นั่นก็คือการกล้าเผชิญกับความจริงในชีวิตและอีกในหนึ่งก็คือพอลเขาถือสัญชาติที่เป็นชาว โรมันฉะนั้นก็เป็นสัญลักษณ์ว่าท่านจะขอตายอย่างผู้กล้าหาญก็คือการตายอย่างมีเกียรติถูกตัดศีรษะด้วยดาบนะครับนี่เป็นการเผชิญความจริงของพอลวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าว่าสิ่งที่พอลนั้นได้ได้กระทำนั้นเมื่อหลังจากที่เขาล้มลงเนี่ย ตาเขาบอด เขามีคำถามสองคำถามซึ่งเราเองจะต้องตั้งคำถามนี้อยู่เหมือนกันนะครับในชีวิต เราก็ต้องถามคำแรกก็คือ who are you ก็คือท่านเป็นใคร เราเราเพราะว่าโซเนี่ยตอนนั้นโซทาซัสได้ยินเสียงจากเบื้องบนสวรรค์ ได้ยินเสียงจากพระเยซูคริสต์เราคือเจซูเจ้าเบียดเบียนเราทำไม ฉะนั้นตรงนี้เราน่าจะภูมิใจนะครับ ถ้าใครทำร้ายเรา หรือว่ามาดูถูกดูหมิ่นเราที่เป็นคริสตชนทำร้ายศาสนาจักรก็เท่ากับทำร้ายองค์พระเยซูคริสต์เองนั่นเองพระองค์จึงบอกว่าเบียดเบียนเราทำไมขณะนั้นพอไม่รู้จักไงเพราะพอเชื่ออย่างเดียวว่าเยซูนาซาเรตนั้นตายไปแล้วแล้วฉันไม่เชื่อว่าจะมีชีวิตฉันไม่เชื่อว่าเป็นพระผู้ไถ่ฉันไม่เชื่อเด็ดขาดว่าเป็นเมสสิยาฉะนั้นจึงต้องขจัดคนที่หลงผิดนั่นสมัยนั้นโซแห่งทาซัสเขาคิดแบบนั้น จึงได้ยินเสียงแล้วก็ตกใจนะครับว่าเป็นเจซูแห่งนาซาเรตผู้ที่เจ้ากำลังเบียดเบียน หมายถึงว่าถ้าใครก็ตามที่ทำร้ายศาสนาจักร ทำร้ายบุคคลในศาสนาจักรก็เท่ากับทำร้ายองค์พระเยซูคริสต์เองเพราะว่าเป็นพระวรกายเดียวกันนะครับ จึงเป็นคำถามหนึ่งที่เราจะต้องถามเหมือนกันเวลาเรา จะได้ เจออุปสรรคในชีวิตเราต้องถามตัวเราเองเหมือนกันว่า เราได้รู้จักพระเยซูหรือเปล่า เราต้องถามนะครับ พระองค์กลับคืนชีพพระองค์อยู่กับเราพระองค์คือใครพระองค์อยู่ที่ไหนพระองค์ พระองค์อยู่จริงๆหรือเราต้องถามนะครับ และเมื่อเรารู้จักพระเยซูคริสต์แล้วเราต้อง กล้าหาญแบบพอ ต้องถามว่าแล้วพระองค์ต้องการให้กับผมให้ดิฉันทำอะไร อันนี้เราต้องกล้าถาม ถามว่า เมื่อเป็นพระองค์แล้วพระองค์ต้องการให้ให้ให้กับผมหรือให้ดิฉันทำอะไร บางทีเราไม่กล้าถามคำถามนี้ฉะนั้นพระเยซูคริสต์ก็ไม่ได้บอกทันทีว่าให้มาเชื่อในเราพระองค์ไม่ได้สั่งแต่พระองค์สั่งว่าเข้าไปในเมืองแล้วให้ไปพบอานาเนียสแล้วก็เราค่อยๆพูดอานาเนียสจะบอกเอง แล้วเวลาพระเจ้าจะทำอะไรก็ตามนะครับพระองค์จะให้ดับชีวิตเราดำเนินไปตามธรรมชาติ เราต้องสัมผัสให้ได้นะครับในชีวิตแต่ละวันของเราแต่ละวันของเรานั้นชีวิตธรรมดาธรรมดานี่แหละ ถ้าเราพิศเพ่ง หรือเพ่งพิษฮะพูดผิดขอให้เราเพ่งพิษไปที่พระองค์นั้นพระองค์จะบอกเราว่าขั้นตอนต่อไปจะทำอะไร ฉะนั้นพอเองไม่ได้อยู่ๆพอได้ล้มลง แล้วก็ได้พบพระเยซูคริสต์ก็จะเปลี่ยนตัวเองทันทีได้ออกไปเทศสอนทันทีไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ พอยังใช้เวลาเตรียมตัวเองเหมือนกับถ้าเทียบง่ายๆต้องเข้าไปสถานอบรมอีกในอาระเบียอีกตั้ง สามสี่ ปีเพื่อจะได้ออกมาประกาศออกมาเทศสอนฉะนั้นชีวิตเราเหมือนกันเมื่อเราได้ เผชิญชีวิตเราล้มลงไปเนี่ยตอนนี้เราอาจจะล้มลงไป ด้วยสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งที่พระเจ้าทำให้เราล้ม ทำให้เราสะดุด เราก็อย่าไปตกใจ เราต้องบอกว่าพระเจ้าจะให้เวลาเราไต่ตรองแล้วเราถามว่าพระองค์มีแผนการอะไรสำหรับตัวฉันสำหรับตัวกระผมสำหรับตัวดิฉันเพื่อดำเนินต่อไปแล้วพระองค์ก็จะไม่บอกทันทีนะครับ พระองค์ให้เวลาแล้วค่อยๆค่อยๆเผยพระองค์เผยแผนการของพระองค์กับพวกเรานะครับและนี่แหละลักษณะที่การกลับใจของเราเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้แหละเมื่อเราได้เดินก้าวเดินไปด้วยกันใน Synodality เนี่ยหรือว่า Synod คือการก้าวเดินไปด้วยกันในคริสตชนทุกระดับ เราก็ต้องค่อยไตร่ตรองว่าพระเจ้าต้องการอะไรจากเรา แล้วเราได้ได้ได้ยินเสียงนั้นจากพระองค์อย่างไร ก็คือต้องฟังพัฒนาตัวเอง ฟังเสียงของพระจิตอยู่ทุกๆวัน และเราจะฟังเสียงของพระจิตได้ก็มีหนทางเดียว นั่นก็คือเราต้องผูกพันชิดสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ นั่นก็คือการรับพระกายของพระองค์ซึ่งเป็นเลือด และเนื้อของพระองค์ คือแผ่นปังพระกายทิพย์และพระโลหิตอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ เราคิดอย่างเดียวนะครับ ถ้าปราศจากพระเยซูคริสต์ ชีวิตเราไร้ค่าทันที ไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเชื่อถือศาสนาคริสต์อีกต่อไป ฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงย้ำเตือนในวันนี้ว่า ใครก็ตามที่ได้ดื่ม พระโลหิตได้กินขนมปัง คือพระกายและพระโลหิตของพระองค์นั้น ก็จะมีชีวิตนิรันดรนี่เป็นคำยืนยันจากพระองค์แล้วนะครับ วันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ สำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาในวันนี้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เป็นวันเกิดของ คุณวรรณภาคุณสยเพื่อนร่วมรุ่นของพ่อเองนะครับ เกิดวันนี้ก็ขอพระเจ้าประทานพระพรและผู้ที่เกิดในเดือนนี้วันนี้นะครับ วันที่ หก พฤษภาคม และผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาคมทุกคนขอพระเจ้าประทานพรอย่างมากมาย พ่อขอภาวนา สำหรับกำลังใจสำหรับคุณพ่อบาทหลวง เปโตรปรีชาธรรมนิยมด้วยนะครับ ที่ขอคำภาวนามา และยังภาวนาสำหรับ ผู้ที่กำลังเผชิญกับปัญหาต่างๆในชีวิตกำลังท้อใจกำลังต้องการความหวังบางอย่างขอพระเจ้าเติมเต็มความหวังอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ ให้เปิดตาใจเราการล้มลงนั้นมันล้มลงเพื่อจะลุกขึ้นมาใหม่ พ่อยังภาวนาสำหรับ น้องสุภาวีปาริสวิโรธให้ได้รับการศึกษาประสบความสำเร็จนะครับ ภาวนาสำหรับสุขภาพของคุณอันโตนิโอพราดาเจริญสุขและภาวนาสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยทุกคนนะครับ นอกนั้นก็ยังภาวนาสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาสุขภาพของอาจารย์ภัคคินี สุขภาพของป้าแต้มเทเรซากัลยา นะครับ และวิญญาณในไฟชำระยังคิดถึงสุขภาพของคุณจ้อนนะครับ ที่อยู่บริษัทไทยเบฟ และก็ภาวนาสำหรับผู้ที่ ล่วงลับไปแล้วที่เป็นญาติพี่น้องผู้ที่เป็นที่รักของเรา ขอให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น และวิญญาณในไฟชำระได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะครับ และเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องร่วมภาวนากับพ่อ โดยเฉพาะคนที่ทำให้เราทุกข์ร้อน คนที่เหมือนกับ ทำให้เราต้องทุกข์ใจ ขอพระเจ้าประทานพร เราแผ่เมตตาไปถึงบุคคลเหล่านี้ด้วยเช่นกัน และพ่อจะไม่ลืมภาวนาสำหรับผู้ที่มีพระคุณต่อชีวิตตัวตัวพ่อเองในบูชาขอบคุณ และเราภาวนาให้กันและกันเสมอ อาเมน